สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TBC GAMING LOUNGE นะครับผม ให้ผมได้แนะนำตัวนะครับ ผมมอยครับผมเป็นเจ้าของช่องนี้นะครับ ช่องนี้มีจุดประสงค์โดยการทำขึ้นมาเพื่อที่เอาไว้ใช้ฝึกตัดต่อ ฝึกทำคลิปวิดีโอ ฝึก entertain ผู้คน เพื่อ skill ในการ ที่จะได้ใช้ในอนาคตนะครับผม ก็ช่องคอนเทนต์ของช่องนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะประกอบไปด้วยการ cast เกมเป็นหลัก อาจจะมีเป็นอย่างอื่นไปบ้าง อาจจะพูดคุย ทำอย่างอื่น บ้างนะครับผม ก็เกมที่ช่องนี้น่าจะเล่นส่วนใหญ่ก็ไม่น่าเจาะจงน่าเพราะว่าช่องนี้ผมพยายามจะทำให้เล่นได้ทุกเกม ทุกแนวทุกประเภทนะฮะ ถ้าทำได้ ก็ เรา อยากจะฟังความเห็นของทุกคนเหมือนกันนะฮะว่าการตัดต่อของผมเป็นไงบ้างในทุกๆคลิปนะฮะหรือผมควรปรับตรงไหนไหมคืออยากให้มันแลกเปลี่ยนความเห็นความรู้กันนะครับ ผมก็ยังค่อนข้างที่จะมือใหม่ในวงการนี้ ผมก็ค่อนข้างอยากที่จะเรียนรู้ แล้วก็เติบโต ไปพร้อมกับทุกๆคนนะครับ ก็ ช่องของผม ก็ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง ผมน่าจะทำเป็น งานอดิเรกนั่นแหละฮะ ก็เพื่อที่จะให้ มัน ไม่ส่งผลกระทบกับชีวิตประจำวันของผมมากเกินไป ก็ช่องนี้ถ้ามี period time น่าจะลงอาทิตย์ละครั้ง ไม่ก็2อาทิตย์ครั้งนะฮะมันไม่ได้ว่างขนาด ที่แบบว่าผมจะมานั่งทำทุกอาทิตย์ทำคลิปทุกอาทิตย์อะไรอย่างนี้ แต่ผมก็จะพยายามทำให้ออกมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ ก็ส่วนตัวผมแล้วผมก็เป็นแค่เด็กชอบเล่นเกมคนหนึ่ง ก็เกมที่ผมถนัดที่สุดก็พวกเกมการ์ดอะไรพวกนี้ฮะ แนวเกมการ์ด พวก Legends of Runeterra Hearthstone Yu-Gi-Oh เป็นหลักนะครับ พวกนี้ผมจะชอบเล่นเป็นหลัก ก็ส่วนแนวที่ผมไม่ค่อยถนัด คือเล่นได้แหละฮะ แต่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็จะน่าจะเป็นพวกแนวของ FPS นะครับผม Apex Legends Valorant Tom Clancy Rainbow Six Siege นะครับ ประมาณนี้ ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ก็ช่องนี้นะครับ มีคำหยาบคายครับ เยอะด้วย แน่นอนครับผม ช่องนี้ มันจะเยอะมากๆ เวลาที่ผมเล่นกับเพื่อนนะฮะ ก็ ถ้าสำหรับ ใครที่ไม่ค่อยชอบคำหยาบคายหรือแบบ รับไม่ได้เลย ผมก็แนะนำให้ เลือกดูช่องอื่นนะครับผม เพราะช่องนี้น่าจะมีแน่ๆครับผม ก็แต่ว่าผมก็จะพยายามไม่พูดให้มันเยอะถ้าผมจะทำได้แล้วกันนะฮะ บางครั้งมันก็เป็นคำติดปากไปเรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้ ก็ทั้งหมดนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็หมดแล้วสำหรับ คลิปแนะนำตัวของผมนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะรอดูผลงานของผมในภายภาคหน้านะครับผม ก็ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ ขอบคุณจริงๆครับผม ก็ไม่มีอะไรละ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ครับผม